อยากเป็นยูทูบเบอร์ ตอนแม่ฮะ ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แม่ฮะผมอยากเป็นยูทูบเบอร์
อะไรของมึงเนี่ยเพอเจอไปกรอกน้ำไม่เสร็จไป
พวก boomer ก็เงี้ยไม่เข้าใจ Gen Z อย่างพวกเราหรอกเฮ้ยคิดคอนเทนต์แรกออกแล้วผมจะกลั้นหายใจจนกว่าแม่จะให้เป็นยูทูบเบอร์
อุ้ยบ้าอุ้ยหน้าเขียวแล้วหยุดหยุดมึงจะทำอะไรก็ทำเลยกูไม่สนใจแล้วไปไหนก็ไป
โอ้งั้นผมออกจากบ้านนะเฮ้ยได้คลิปแล้วบ้านไม่ใช่ safe zone ออกมาใช้ชีวิตเองนอกบ้านจะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเจอลุงขอทานได้คลิปแล้วให้เงินขอทาน100 บาทใช้ชีวิต7 วันถ้าทำได้ให้100,000 บาท
โอ้ยไก่แค่แสนเดียวกูนั่งกอตูดเล่นวันหนึ่งก็ได้แล้วเสียเวลาทำมาหากินว่ะ
เชี่ยพอดีมากควายประธาน10 ล้อใครจะแข็งกว่าตอนจบพีคมากเฮ้ยสุดยอดพื้นกล่องสุ่มเดินไม่ดีมีโดนเหมือนปกยังไม่โดนแฮะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดีกว่าคนจะได้กดรอบตัวเรามีคอนเทนต์เยอะแยะจริงเลยว่ะนู่นก็ใช่นั่นก็ใช่เฮ้ย
อินเว้ย
อินอันไม่รู้เว้ยแต่กูมีปืนแดกบาเลต้ากูไหม
ตายแล้วอันตรายมากจะทำยังไงดีเนี่ยสถานการณ์แบบนี้เฮ้ยใช่แล้วเอาชีวิตรอดจากเด็กช่างบุกรถเมล์รุนมากขนลุก
ตอน
แม่นาคบุกรายการจีบหนูหน่อย
มา มึงรู้ปะเนี่ยว่าแขกรับเชิญเราวันนี้เป็นใคร
เออไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ทีมงานโน้ตไว้ว่ามีลูกติดเฮ้ยน่าสนงั้นเชิญเข้ามาเลยไหม ล่อไดไอ
เปิดตัวอลังการมาก
เฮ้ยทีมงานหมดเทปนี้เอางบมาบอกกูด้วยนะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
นาคค่ะ
นาคกับนี้ใช่ไหม
นาคพระโขนงไม่ใช่นาค ค่ะ
โทษที
อ่ะโอเคงั้นขอถามน้องนาคถึงประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเห็นทีมงานเนี่ยโน้ตไว้ว่ามีลูกติด
มีลูกติดแล้วมีผมติดอีกคนก็ได้นะครับ
คือตอนนั้นหนูมีแฟนแต่แฟนหนูต้องไปทหารไปตอนหนูท้องหนูเลยต้องคลอดลูกคนเดียวแล้วพอแฟนกลับมาเขาก็โดนชาวบ้านยุให้ไม่ชอบหนูตอนนี้หนูรู้สึกดาวมากเลยค่ะเหงา มากมากเลยค่ะ
พี่ขอแซงนิดนึงว่าแต่ลูกของน้องชื่ออะไรนะครับ
ไอ้แดงค่ะ
เออชัดเลยทีมงานมึงเอาใครมาออกเนี่ยไปแล้ว
เอาไอ้โอ๊คมึงจะทิ้งแขกรับเชิญมาอย่างนี้เหรอวะของตกเลยเทปไปหมดขอโทษนะคะน้อง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเก็บให้
ไอโอ๊ครอกูด้วย
ตอนเรามาทำคลิป reaction กันเถอะ3 2 ไป
ดูตัวจอดโอ้โหจอดตอนมีหัวแดงๆเอาแครอทมาฝากพี่มาตาแคโรทีนโอ้ double แครอทเอาหน่อไม้เอาแกงเหรอเนี่ยขาดตูดขอมือหน่อยเซ็กซี่ซะด้วยหวัดดีค่ะแค่เห็นเขาปลูกเนี่ยตระหนักถึงเขาว่าโลกร้อนแล้วเนี่ยทำไมสมัยนี้เราไม่ใส่ใจกับภาวะโลกร้อนเลยวะแค่การปลูกต้นไม้แล้วผมเห็นแล้วอยากจบเลยค้างต้องต่อพริกน่าจะเผ็ดน่าดูพริกไอ้พริกอะไรมันทรงแปลกๆเฮ้ยมะเขือเทศหรือพริกอะคือใครรู้ inbox ก็บอกหน่อยแล้วกันเมื่อก่อนตอนเช้าแม่ก็ชอบเจียวไข่ให้ก่อนไปโรงเรียนอะแต่แม่ไม่อยู่ละคิดถึงแม่ โอ้สวยอะมันยิ่งใหญ่นะแล้วพอนั่งคิดแบบโอ้โหเรามันแค่คนตัวเล็กๆเศษธุลีของจักรวาลเอ้าไฟดับกำลังได้ feel เลยเสียงอะไรอะเดี๋ยวอ๋อผีนี่เอง ไฟมาแล้วมาสตรีมมิ่งกันต่อเลยโอ้บรรยากาศแบบหนังผียุคแบบ60 70น่ะน่ากลัวจะมาตรงไหนวะเนี่ยเห็นนิ่งๆอย่างเงี้ยมันกดอารมณ์มันนะมันเฮ้ย คุยโยกว่ะ ไอ้เดี๋ยว
ที่ใดมีรักที่นั่นมี ตอนรักกันยันโลกแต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 ก
ไม่อยากห่างตัวเองเลยอ่ะเขาเหงาอ่ะเวเวอ่ะ
เขาไปทำงานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
ไม่เอาไม่ให้ไป
นะเดี๋ยวก็กลับอ่ะ
ยืนขวางหน้าประตูทำไมวะรถมันก็ไม่เอาทีสิ
พี่สัญญานะว่าจะรอดจากงานกลับมาหาน้องให้ได้
ห้ามผิดสัญญานะ
วิ่งไปก็ได้วะ นึกว่าจะมาทำงานไม่ทันซะแล้วขอไอ้คู่รักนั้นแท้ๆเชียวเขาไปด้วยนะครับ
มีตัวอยู่ข้างๆแล้วเขาจะอยู่ยังไงอ่ะ
โอ้โหไม่รอ
โอ้ยชาติที่แล้วไปเผาโรงงานน้ำตาลมาหรือไงทำไมต้องมาเจอไอ้พวกนี้อีกเฮ้ยข่าวด่วนอุกกาบาตไม่ทราบขนาดได้พุ่งเข้าชนโลกแบบรวดเร็ว
ใครหัวเราะดิเด้อ
ทุกคนไม่ต้องกลัวครับเพราะผมคือซุปเปอร์แมน
เฮ้ยมันจะหลุดโลกไปแล้วนะไอ้คนเขียน
เท่ที่สุดเลย
แหมเขาเขินนะ
ใช้เวลาไหมวะเฮ้ยมึงน่ะมีพลังรีบไปช่วยโลกเร็วสิเว้ย
เรารักเลยอ่ะเราหลงรักตัวเองอีกครั้งเลยอ่ะ
เร็วแล้ว
เขินมากเลย
โลกแตกทีเถอะไม่ไหวแล้วเว้ย
ตอนเหตุเกิดจากความเหงา มาเป็นชื่อเพลง
ผมติดเกาะนี้มานานรู้สึกเหมือนว่าโลกนี้ไม่มีที่สำหรับผม อีกอย่างเบื่อกินปลาแห้งแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ยขวดจดหมายเหรอ
สวัสดีค่ะคุณเป็นยังไงบ้างฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ฉันก็อยากรู้จักคุณ
ไม่น่าใช่สแปมนะหรือว่านี่จะเป็นแผนการตลาดหรือว่าแกล้งกันต้องอยู่ไหนอะไม่ใช่สารแนนี่หลังจากวันนั้นผมได้เริ่มติดต่อกับเธอคนนั้นที่ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครผมเริ่มรู้สึกเหมือนกลับมามีชีวิตใหม่มีตัวตนมีคนอย่างน้อยหนึ่งคนบนโลกที่รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของผมแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกัน ทุกเช้าผมตื่นขึ้นมารอขวดจดหมายเหล่านั้น เหมือนกับหมาที่รอกัดไปรษณีย์หน้าบ้านเลยล่ะ การได้พูดคุยกับใครบางคนมันทำให้ผมรู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป สวัสดีค่ะตอนนี้
คุณเป็นยังไงบ้าง
ตอนขั้นกลางระหว่างเราแหมมาเป็นเพลงซึ้งกันเลยเชียว
สมศรีแบบว่าแอบชอบมานานแล้วอ่ะ
มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
มา เป็น
อย่าบอกนะว่า
เป็นแฟนนะดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเว้ย
เราเป็นแฟนกันมา3 ปีแล้วใช่ปะ
ก็ใช่นะ
เราขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
จะขออะไรเหรอ
เรา จะขอ จูบ
เฮ้ยยังไม่กดติดตามอีกเหรอดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเว้ย
เราคบกันมานานแค่ไหนแล้วอะ
ก็8 ปีได้แล้วแหละ
มันถึงเวลาที่เราจะขอ แต่ง
แต่งอะไรเหรออย่าบอกว่าแต่ง
งานดีแบบนี้อย่าลืมไปกดติดตามกด subscribe ทีนะเว้ย
เราแต่งงานกันแล้วอะเราจะขอ กันได้ไหมอะ
เราจะ กันเหรอ
เรา ขอ
ขออะไร
ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะเว้ย
มนุษย์ออฟฟิศ ตอนลาไม่ได้ลา
ในที่สุดก็ได้ลาสักทีเว้ย เอาละปิดมือถือเฮ้ย ช่างดิลาแล้วเว้ยบายขอฟังเสียงคลื่นให้ชื่นใจหน่อยละกัน
ส่งงานด้วย
ใส่หูแว่วไปเองไปหาอะไรกินดี
ผมนายสมศักดิ์พักตลอดเสนอตัวเข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่อย่าลืมแก้งานนะจ๊ะ
หูแว่วอีกแล้ว
รับอะไรดีหนุ่ม
เอาเส้นใหญ่ลูกชิ้น
เส้นใหญ่แล้วโลโก้ลูกค้าใหญ่ๆด้วยล่ะ
อย่างนี้มันไม่แว่วแล้วนะว้ายคนจะเข้าห้องน้ำยังตามมาทวงงานอีกนก ปลาปูดีไม่มีน้ำเต้าเขามีแต่ธรรมชาติทวงคืนนี่มันธรรมชาติทวงงานนี่หว่า
ภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิด
แก้งานลูกค้ายังตามเนี่ย
ยังไม่รอดอยู่แล้วยังทวงงานอีก ฝันอีกแล้ว
คุณดำรงวันลาที่คุณยื่นนะผมยังไม่อนุมัตินะพอดีลูกค้าเขามีแก้สีกับกราฟใหม่คุณจัดการด้วยล่ะ
ไม่
ตอนผีน้องใหม่ versus ผีรุ่นพี่ ให้
ในที่สุดก็ได้เริ่มงานสักทีเราจะล็อกให้ตำแหน่งพุ่งปุ๊บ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 ไปเลย โอ้โหมีแต่ผีตกยุคแบบเนี้ยเสร็จเราเฮ้ยเหยื่อมาพอดีอย่างเงี้ยต้องโดนเสียงหลอนเป็นเซต
ใครดูซีรีส์อะไรเนี่ยเสียงดังจัง
ไม่กลัวซะงั้นนะ
เฮ้ยแค่นี้ก็พอน้องใหม่ เฮ้ยน่ากลัวจังดนตรีไทยด้วย
หน่อยแน่งั้นต้องเจอไฟติดติดดับดับสุดหลอนซะหน่อย โธ่ไม่ใช่ไฟผับนะครับ
ได้แค่นั้นเหรอนี่ใช้อันเดียวก็พอแล้ว
ผมสำนึกผิดแล้วครับรุ่นพี่ผมเป็นเพียงผีเมื่อวันซืนที่สำคัญตัวเองผิดพอได้เจอกับรุ่นพี่ทำให้ผมเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงผมจะตั้งใจเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นสุดยอดแห่งผีได้เลยครับ
เอาใจช่วยนะน้องใหม่
เจ้านั่นน่ะไม่ใช่น้องใหม่ต่อไปแล้วผมสิน้องใหม่กว่า
ตอนเล่นปุ๊บมาปั๊บอุ้ยขนลุก
งานเยอะจริงขอพักสายตาซะหน่อย อุ๊ยดราม่าหน้าเผือกบก.ก็ประชุมอยู่อีกตึกขอนิดๆหน่อยๆก็แล้วกัน
ปอปอนี่มันเวลางานนะมานั่งเล่นมือถือได้ไงกลับไปทำงาน แก อาจมาอู้เล่นมือถืองั้นเหรอนี่น่าชอบเข้าห้องน้ำนาน
ๆกลับไปทำงานแล้วครับ
โอ้ยจะ work from home แต่ก็ไม่ควรเอามือถือมาเล่นตอนเวลาทำงานนะครับ แอบอู้มาเล่นบนดาดฟ้าเลยเหรอ เห็นลงมาบ่อยๆนี่แอบมาอู้เหรอ
อะไรกันทุกครั้งที่หยิบมือถือมาในเวลางานบก.จะโผล่มาทันที
ใช่
งง
ที่ไหนบก.ก็ตามพวกเราเจอหมด
หรือเราจะลองเล่นมือถือพร้อมกันตอนที่อยู่คนละที่ดูดิบก.จะทำไง
เฮ้ยดีอยากรู้บก.ทำไงเหมือนกันจะทำยังไงเนาะน่าสนใจเอาไป
แกบังอาจมาอู้เล่นมือถือกันเหรอนั่นแน่
ทางนี้ก็มีบก.
เฮ้ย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 
ไม่
บก.มีกี่คนกันแน่เนี่ย
เสียงกระซิบจากวิญญาณ
เสียงอะไร
ตอนวงการผีสิงเข้าแล้วออกยาก
จะออกหรือไม่ออก
ไม่ออก This is Sparta
ไม่ออกใช่ไหมอ่ะงั้นก็ไปโรงเรียนได้แล้ว
แค่มาเรียนแค่นี้มันจะยากแค่ไหนกันเชียว
สมหน้า
นี่มันการบูลลี่
เล่นอะไรกันเลอะไปหมด
เล่นบ้าอะไรวะก็เห็นอยู่ว่าโดนแกล้งอยู่เนี่ย
ก็ถังมันตั้งอยู่บนประตูดีๆถ้าไม่เปิดมันก็ไม่หล่นลงมาหรอกมั้งล้อเล่น
อะไรกันเนี่ยขนาดครูยัง toxic เลยเหรอเนี่ยแต่แค่นี้ยังไหวนะเฮ้ยเด็กม.ปลายมาเรียนถึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยอะไรนะเลิกเรียนยังมีเรียนพิเศษอีกเหรอเฮ้ยเหนื่อยสุดๆเลยเว้ย แต่ยังไหว
ยังไม่หมดแค่นี้หรอกนะ
ยังมีอีกเหรอ
ใช่ วันนี้มีเรียนภาษาจีนญี่ปุ่นเกาหลีบาลีสันสกฤตสปีกอังกฤษฟุตฟอร์ไฟเสร็จแล้วไปเรียนแคลเรียนวิทย์ฟิสิกส์เคมีชีวะพละศึกษาเตรียมเข้านาซา
อุ้ยคุณลืมไปเปล่าเสาร์อาทิตย์ลูกก็ต้องไปเรียนบัลเล่ต์วอลเล่อูคูเลเล่เรเก้แล้วก็เบเบ้ด้วยอ่ะเดี๋ยวยังไม่หมดยังมีโปรแกรมวันหยุดนักขัตฤกษ์อีกนะ
โอ้ยแบบนี้ตายรอบสองแน่กูไม่อยู่แล้ว
ตอนปราบผี2024 4 4 4หมอผียุคนี้ก็ปราบผีกันยังไงนะ
เปิดตู้ดิเปิดตู้เปิดเลยเปิดเลย
โอ้โหตัว secret หรือเปล่าวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหมดยังเนี่ยต้องเรียก IB ซะแล้ว
เอ้า มาแต่งตัวอะไรของมันวะเนี่ยแล้วหูมันมาจากไหนวะอ้าวอยากกระเป๋า
ข้าจะอยู่กับเจ้าตลอดไป
วิ่งคันหนึ่งหมอซ้าย
จัดไปเพ่
ตลอด
ว้ายโอ๊ยไอ้มาไงเนี่ยเลิกนักร้องก่อเลิกนางแบบขอไปคบนางเอกต่อเฮ้ย
โกง
แค่นี้ยังอ่อนไม่ได้แดกกูหรอก
ตอนหลอกแบบเนี้ยพี่ว่ายังไม่โดนนะไปแก้มาใหม่ไป
cut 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา step ซ้ำซากทำไมไม่ลองแหวกดูอะ
แหวกแบบนี้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แหวกแบบนั้นและการแต่งตัวไม่คิดจะ create หน่อยเหรอโคตรซ้ำเลยว่ะ
คือเขาก็แต่งกันก็เลยแต่งตามอ่ะ
เอ้ยอยากดังปะ
อยาก
งั้นฟังเรื่องเดียวเนี้ยมันต้องลึกมีการ refer สถานที่จริงประวัติศาสตร์ตำนานต้อง research detail ต้องแน่น
รถสีอะไรทะเบียนอะไรซื้อตอนไหนต้นไม้พันธุ์อะไรบ้านตรงไหนสร้างเมื่อไหร่
รู้ยันขนคุดของตัวเอกว่าขึ้นตรงไหนด้วยซ้ำละครต้องพลึบ
เอหมอผีป้าบีผู้มีสัมผัสที่6ตัวละครลับตัวละครรั่วๆไว้ตัดอารมณ์
แล้วสุดท้ายเนื้อเรื่องต้องยาว อยากแบบมีภาคต่อ ยังไม่พอก็มีจักรวาลมันไปเลย spin-off side story เอามาให้หมดไปเลย
นี่เองขอบคุณมากค่ะ
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
โอ้โหยินดีกับ100 ล้านของจีโยดภาคที่ 10 นะครับ ที่สร้างจากเรื่องราวสุดสยองของ The Cook Radio ด้วยครับ
หนูทำได้แล้วค่ะ
มันคือการโกหก ตอน
สาบานได้เลยไม่เคยรักใคร
รู้ไหมอ่ะตั้งแต่เขารู้จักเธออ่ะไม่เคยนอกใจตัวเลยอ่ะ
อุ๊ยตาบ้าเชื่อได้ไหมเนี่ย
ถ้าไม่จริงนะคอยฟ้าผ่าให้ตุยเลย แม่สภาพอากาศประเทศไทยก็แบบนี้เนาะน่าจะแค่ครึ้มๆแหละแต่เรื่องที่เขารักตัวคนเดียวเนี่ยเรื่องจริงนะ
ป้า
เฮ้ย โอเคก็นะมันก็ต้องมีแวบเผลอใจกันไปบ้างแหละจะถือสากันเลยกับผู้ชายนะ แต่ตอนนี้เขามีแค่ตัวคนเดียวนะเฮ้ย โอเคได้เขายอมแล้วช่วงนี้ก็แค่มีไปคุยกับน้องแจมบ้างไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
สมน้ำหน้าไอ้ทุเรศไอ้โกหกมิน่าช่วงนี้ตอบแชทช้าเหลือเกินฉันอุตส่าห์รักแกคนเดียวไม่เคยนอกใจแกเลยสักครั้งแม้กระทั่งคิดน่ะก็ยังไม่เคย
โอ้ยตอแหลทั้งคู่อะ
ตอนหยุดนี่คือการปล้น
หยุดนี่คือการปล้นมีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
อย่าทำผมเลยครับผมไม่มีเงินให้พี่หรอก
เฮ้ยโกหกเร็วๆอย่าให้โมโห
จริงๆนะพี่ผมเพิ่งตกงานมาแมวผมก็ยังป่วยด้วย
แมวป่วย
ป่วยไม่พอนะมันยังพิการเหลือขาข้างเดียวด้วยพี่
ข้างเดียวน้องอยู่ได้ไงวะนั่น
จะเดินไปไหนแต่ละทีอ่ะก็กระโดดขาเดียวเป็นผีกองกอยเลยพี่
ไม่ไหวครับน้ำตาจะไหลเอาเงินไป
ทุกวันนี้นะเราก็อยู่กันแบบอดๆอยากๆอะพี่ปลาตัวเดียวยังแบ่งกินกับแมวเลยอะ
โอ้โหลูกเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
มันอะมองผมด้วยสายตาอ้อนวอนว่าช่วยหนูด้วยอย่าทิ้งหนูนะเนี่ยพี่น่าสงสารมาก
ไม่ไหวแล้วเว้ยเอาเงินพี่ไปให้หมดเลยน้องแมวห้ามอดพี่ขอร้องละ
ขอบคุณพี่จริงๆที่พี่เข้าใจผมอะ
พี่ทาสแมวเหมือนกันพี่เข้าใจ
แต่เงินน่ะใช้ไปเดี๋ยวมันก็หมดอะพี่ถ้ามีงานทำมันก็น่าจะมั่นคงกว่านี้เนาะพี่เนาะ
ไม่ต้องห่วงพี่จะช่วยน้องเอง
ขอบคุณมากนะครับพี่
เยี่ยม
ตอนเต๋วจัดการเองจัดการอะไรอ่ะ
ว้ายสงสัยใจกันจะตกต้องรีบไปเก็บแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปเก็บให้เองก็ได้จ้ะเต๋ว เรื่องอะไรจะให้ไปเก็บเดี๋ยวก็รู้กันหมดว่าเราซ่อนเงินในใจกันใบนั้นน่ะ
คุณไม่ต้องเดี๋ยวฉันไปเอง
เฮ้ยไม่ได้การมันต้องดึงความสนใจเต๋วไว้ ลิซ่าลิซ่าเต๋วลิซ่ามาทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่สนใจเลยเหรอเฮ้ยงั้นก็ต้อง ไฟไหม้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 
ว้ายไฟไหม้ตายแล้วว้าย
เฮ้ยเท่านี้ก็เรียบร้อย จ้าศพคน
เห็นจนได้สินะ
เต๋ว
ก็ฉันบอกแล้วว่าเดี๋ยวเก็บเอง ก็ไม่เชื่อ
ศพนี้หรือว่า จะ
เฮ้อฉันละเกลียดผัวเส้นดีอย่างเธอจริงๆ
เต๋ว no เต๋ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วเตรียมพบกับกิจกรรมดีๆเร็วๆนี้ กดติดตามไว้เลย